สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trixie Oracle นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวง Pick a Card กันนะคะ ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเนาะ ก็ถ้าใครมีปัญหานะคะ เพราะก็ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะได้หยุดอยู่บ้านแล้วก็หยุดงานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้รายรับไม่เข้าเลยนะคะ เรามีวิธีแก้ปัญหาโดยนี่ค่ะ ก็จะนี่ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแผ่นทองเสริมทรัพย์นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ ก็ผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วศาสตร์สายขาวโบราณนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถ เข้าไปดูรีวิวได้นะคะ เพราะว่ามีคนเคยบูชาไปนะคะ แล้วก็มีประมูลงานได้เงินแปดหลักนะคะ ก็ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ไลน์ด้านบนหัวมุมด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นอักขระรูนนะคะ ก็จะเป็นลงยันไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ผ่านพิธีมาเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาจ้ะ โอเค เราเข้าสู่เรื่องของการดูดวงของเราดีกว่านะคะ โอเค วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องช่วงนี้มีใครแอบชอบเราไหมนะคะ โดยที่จะแบ่งออกเป็นสี่กองนะคะ ก็คือกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่ หรือว่าหมีสีชมพู ตุ๊กตาหมีสีทอง ตุ๊กตาหมีสีชมพูเข้ม ตุ๊กตาหมีสีเงินนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าแต่ละกองจะมีผลทำนายยังไงบ้างค่ะ มาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนนี้ก็มาถึงกองที่หนึ่งกันแล้วนะคะ หรือว่าใครที่เลือกน้องตุ๊กตาหมีสีชมพูอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าช่วงนี้มีใครแอบชอบเราไหมนะคะ มาดูกันนะคะ ช่วงนี้มีใครแอบชอบเราไหมนะคะ Flower Spirit Sea Witch Can you hear me ไพ่ใบนี้ค่อนข้างเป็นคีย์นะ Weaving Flowers Mermaid's Love แล้วก็ Like a Bird ขอวางตรงนี้นะจ๊ะ โอเค ถ้าดูลักษณะนี้นะคะ ค่อนข้าง confirm ว่าตอนนี้คุณอาจจะรู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวก็ได้ว่าคุณมีคนที่กำลังแอบชอบอยู่นะคะ เพราะว่าเขาพยายามไม่ให้คุณรู้ตัวนะคะ เป็นการแอบชอบแบบเงียบๆนะคะ คือเวลาเจอกันเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์จังเลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากเข้าหาอยากเข้าใกล้นะคะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า เออเนี่ยแบบ คือคุณเป็นคนที่แบบว่าเขาแบบเหมือนแอบมองมานานแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นเพศเดียวกัน แต่ว่าอันนี้ไม่ confirm นะ อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเป็นเพศเดียวกันนะคะ หรือว่าต่างเพศก็ได้นะคะ เพราะมันมีทั้งแบบว่าอาจจะเป็นได้ทั้งคนต่างเพศและคนเพศเดียวกัน มันขึ้นมาลักษณะนี้ อาจหรือว่าอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่ลักษณะของการที่มากกว่าหนึ่งคนขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ดีใจด้วยจ้ะช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ฮอตมากนะคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะมี คนที่เป็นแบบเพศทางเลือกหรือว่าอาจจะเป็นแบบเพศตรงข้ามมาชอบนะคะ ก็ช่วงนี้ฮอตนะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูลักษณะของคนที่แอบชอบเราบ้างนะคะ ลักษณะของคนที่แอบชอบเรามาดูกันนะคะ Bloom Time Gift Trixie Protect แล้วก็ Justice นะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเขาเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแบบแต่ว่าไม่ได้อีโก้สูงอะ่ะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่มีความยุติธรรม แล้วก็คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ส่งความสุขให้คนรอบตัวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักพวกพ้องมากๆด้วยนะคะ เป็นคนที่รักพวกพ้องมากๆ ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนแบบโดนแกล้งหรือว่ามีเพื่อนที่บอกว่าโดนแบบใครว่าอะไรเงี้ย คนนี้ก็จะออกมาป้องนะคะ ก็จะบอกว่าเอ้ยไม่ คือคนนี้เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น คือมีการป้องกันเต็มที่นะคะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ เป็นคนที่มีน้ำใจเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าลัคนาหรือราศีที่พอจะเป็นไปได้ หรือว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ได้นะคะว่ามาดูกันนะคะว่าจะเป็น อะไรได้บ้างนะคะ Sagittarius นะคะ ราศีธนูเป็นคนธาตุไฟนะคะ Aries นะคะ ราศีเมษนะคะ แล้วก็เป็นคนธาตุไฟเหมือนกันนะคะ Earth ธาตุดินนะคะ จะเป็นราศีมังกร ราศีกัน หรือว่าราศีพฤษภก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะมี สองธาตุนะคะสองธาตุแต่ว่าหลายราศีเลยนะคะ ก็ลองดูว่าเป็นคนธาตุไฟหรือว่าธาตุดินหรือเปล่าก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันบ้างว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะ I'm so completely in love with you นะคะ ฉันรู้สึกตกหลุมรักเธอมากๆเลยนะ ฉันแบบ completely in love with you ประมาณว่าบอกว่าเออหลงรักเธอแบบเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ I want you to know that there is no one who can replace you นะคะ ฉันอยากให้เธอรู้ว่าไม่มีใครคนไหนที่สามารถจะแทนที่เธอได้เลยนะคะ แสดงว่าเขาค่อนข้างที่จะโฟกัสที่คุณนะคะ แต่ว่าไพ่อันนี้มันก็ขึ้นมานะคะ ที่เราดูเมื่อกี้นะคะ ไพ่อันนี้แปลว่าเขากำลังโฟกัสที่คุณด้วยนะคะ หมายความว่าคุณเป็นคนหลัก คุณเป็นคนหลักๆ หรือว่าเป็นคนต้นๆเลยนะคะ ที่เขากำลังรู้สึกดีด้วยมากๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของคนที่บอกว่าคนนี้แหละนะคะ เป็นคนที่เขากำลังเล็งอยู่นะคะ pinpoint นะคะเขาเรียกว่า pinpoint นะคะกำลังเล็งกำลังเล็งอยู่นะคะ pinpoint a man pinpoint a girl Pinpoint that one นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่เขากำลังเล็งอยู่นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเคค่ะ ถ้าสมมติใครไม่อยากพลาดการอัปเดตเวลามีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งได้ค่ะ เพราะมันจะแจ้งเตือนไปที่คุณ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงกองที่สองกันแล้วนะคะ มาดูกันใครที่เลือกน้องตุ๊กตาหมีสีทองนะคะ ตุ๊กตาหมีสีทองนะคะ ใครที่เลือกน้องก็ลองมาดูนะคะ ลองมาดูว่าจะเป็นลักษณะไหนนะคะ คำถามที่ว่าช่วงนี้มีใครแอบชอบเราไหมนะคะ หรือว่าใครที่เลือกกองที่สองนั่นเองนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ว่ากองที่เท่าไหร่อันนี้ก็คือกองที่สองนะจ๊ะ มาดูว่าช่วงนี้มีใครแอบชอบเราไหมนะคะ โอเค มาดูกันนะคะ The Gardener The Observer New Directions Lullaby Stranded The Journey นะคะ ไพ่สำหรับคนที่ได้กองนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของการที่แบบว่า ยังแบบมีคนที่ถามว่ามีคนสนใจคุณไหม มีคนที่กำลังสังเกตคุณอยู่นะคะ มีคนที่กำลังสังเกตคุณอยู่แหละ แล้วก็แบบก็รู้สึกดีอะ แต่ว่ามันถึงขั้นชอบหรือยัง เขายังไม่ได้รู้สึกถึงขั้นชอบนะคะ แต่ว่ามีคนที่สังเกตคุณอยู่นะคะ ก็จะมีลักษณะของการที่บอกว่าเขากำลังสังเกตคุณอยู่ว่าแบบว่า เออ ทำไมแบบเขาถึงรู้สึกดีกับคนคนนี้นะคะ แต่ว่าถามว่าเขาชอบหรือยัง เขาคือใจเขาอะยังคิดว่ามันเป็นลักษณะของการที่อาจจะยังไม่ถึงขั้นชอบนะคะ แต่ว่ามีลักษณะของการสนใจมากกว่านะคะ คือยังไม่ได้เป็นลักษณะของการที่ชอบ ก็คือเป็นลักษณะของการที่เขายังรักตัวเองมากกว่า แต่รู้สึกว่า เออ คนนี้แบบเหมือนแบบเด่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่เด่นขึ้นมาแล้วก็น่าสนใจขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้มากกว่า ก็ถามว่าถึงขั้นชอบหรือยังก็ยังคิดว่ามีคนสนใจนิดนึงมากกว่านะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดเชิงชู้สาว ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูลักษณะของคนที่สนใจเราคนนี้กันบ้างนะคะ ว่าเขาเป็นคนยังไงนะคะนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ถึงขั้นชอบ แต่ว่าก็สนใจเราก็จะได้รู้ไว้ว่าคนไหนเราสนใจเราอยู่นะคะ Decision Coloring Confidence Reborn Imagine แล้วก็ learning นะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คาดหวังอะไรค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่ทำตัวเหมือนน้ำครึ่งแก้ว รับรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลา แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายและที่สำคัญ คนคนนี้เป็นคนที่รอบคอบนะคะ เป็นคนที่รอบคอบมากนะคะ เวลาจะทำอะไรเขาจะพิจารณาก่อนนะคะ แล้วก็เวลาที่เขาจะตัดสินใจอะไรเนี่ย คือเขาต้องผ่านการชั่งใจอะไรมาแล้วนะคะ จนที่เขามั่นใจแล้วเขาถึงจะตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเขาจะมีการเรียนรู้วิเคราะห์พิจารณาไตร่ตรอง มีการคิดประมวลผลมาเรียบร้อยก่อนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค เรามาดูกันบ้างนะคะว่า ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคนที่สนใจเราอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นใครกันบ้าง Cancer ราศีกรกฎ Water เป็นธาตุน้ำ เป็นได้ทั้งราศีกรกฎ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนค่ะ Virgo หรืออาจจะเป็นธาตุดินราศีกันก็ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรา I'm sorry I miss you I'm sorry I miss you นะคะ เออฉันขอโทษนะ ฉันคิดถึงคุณ อันนี้คือในใจลึกๆเขารู้สึกว่าทำไมเขาถึงคิดถึงคุณนะ ทำไมมันถึงแบบมีความรู้สึกสนใจคนคนนี้ขึ้นมานะคะ I wish for us to be together forever นะคะ ฉันปรารถนาให้เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกลึกๆในใจที่เขากำลังรู้สึกตอนนี้นะคะ อันนี้มันมีลักษณะของการที่เป็นอย่างนี้นะคะ ติวมีข้อสงสัยนิดนึงนะคะ ก็เลยอยากเปิดไพ่ถามให้นะคะ มันมีข้อสงสัยนิดนึงก็เลยอยากเปิดไพ่ถามเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะได้ดูกันว่าคนคนนี้จริงๆแล้ว นะคะ คนคนนี้จริงๆแล้วแบบช่วงนี้อ่ะเขากำลังสับสนหรือว่าเขากำลังรู้สึกยังไงกับเรากันแน่เนาะนะคะ ว่าทำไมคือคนคนนี้เขาแบบ เอางี้เดี๋ยวจะถามให้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนคนนี้กับเราอะนะคะ มีแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่ามันมีไพ่ออกมาว่าเขาเหมือนในใจลึกๆอะเขาจะยังไม่รู้ตัวว่าเขาจะอยากอยู่กับเรา ทีนี้มันไม่เคลียร์เดี๋ยวก็เลยมาเปิดเพิ่มให้นะคะ โอเคมาดูกัน แนวโน้มความสัมพันธ์กับคนคนนี้จะเป็นยังไง Wait and see Universe No ความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ คือคิดว่าอาจจะแบบเป็นเรื่องของโชคชะตา คือเขาอาจจะแบบรอดูไปเรื่อยๆอะ รอดูไปเรื่อยๆ แต่ว่าแบบเขาอาจจะรู้สึกในตอนสุดท้ายว่าแบบว่าเออมันยังแบบอาจจะยังไม่ใช่นะคะ อาจจะยังไม่ใช่ อาจจะมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันดีกว่าหรือเปล่านะคะ powerful นะ เดี๋ยวขอดูนิดนึง balance โอเค fog เขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องดูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขายังต้องรักษา balance คือรักษาว่าแบบระยะที่ที่พอดีพอดีนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของโชคชะตาที่ทำให้เขารู้สึกอย่างนี้นะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดูเป็นไปได้ยากนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดูเป็นไปได้ยาก เพราะว่ามันมีเรื่องของแบบ อุปสรรคค่อนข้างเยอะอะมันก็เลยทำให้ตอนสุดท้ายเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบเออความสัมพันธ์นี้มันยากไปสำหรับเขาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังรู้สึกดีๆกับเรานะคะ อย่างนี้ก็น่าเศร้านิดนึง ก็เปิดใจให้คนอื่นเถอะนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มีคนที่สนใจเราอยู่นะคะ เออนะ กองนี้เป็นกองที่แบบว่าน่าเศร้ามากเลยอะมีคนมาชอบแต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายเขาก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเรารู้ถ้าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าใครแอบชอบเราแล้วเราอยากคีปความสัมพันธ์นี้ไว้เนี่ย เราสามารถทำยังไงได้บ้าง มา มาดูกัน นะ เพราะว่ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเดี๋ยวตูจะดูวิธีการแก้ปัญหาให้นะคะ ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เขา เรารู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร แล้วเราอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันยังคงอยู่ เราจะทำยังไงได้บ้าง หมายถึงเราก็สนใจเขาเหมือนกันนะคะ ลองดูว่าจะมีวิธีแก้ไขยังไงได้บ้าง Risk Nature แล้วก็ Falcon โอเคนะคะ อาจจะมีลักษณะของการที่เราต้องเตรียมตัววางแผนนิดนึง วางแผนนี่คือวางแผนดูว่า โอเค ถ้าเราชอบเขาแล้วเขาก็ชอบเรา เขากำลังสนใจเราตอนนี้เนี่ย มันเป็นช่วงนาทีทองนะคะ เราจะทำยังไงให้เขาสนใจเรานะคะ ก็หมายถึงว่าเราอาจจะดูว่าเขาชอบอะไรนะคะ มีส่วนไหนที่ตรงกับของเราไหม มีข้อเสียอะไรหรือว่ามันมีอุปสรรคอะไร เราสามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ลองเสี่ยงดูก็ได้นะคะ เพราะว่ามีไพ่เสี่ยงขึ้นนะคะ ลองเสี่ยงดูก็ได้ว่าเราจะแบบทำให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาขึ้นนะคะ เราควรเข้าไปหาเขาก่อนหรือเปล่านะคะ มาดู <laughs> มันเกิดคำถามขึ้นเรื่อยๆเลย ควรเข้าไปหา โอเค yes ค่อนข้าง confirm journey Friend โอเค เราควรเข้าไปหาเขาก่อนในลักษณะที่แบบว่าเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ <coughs> โทษทีค่ะ เราควรเข้าไปหาเขาก่อนในลักษณะที่เป็นเพื่อนก็ได้ แต่ว่าให้เราเน้นเรื่องของการวางตัวเป็นธรรมชาติอย่าฝืนตัวเองนะคะ อย่าทำอะไรที่ไม่เป็นตัวเองนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูว่าเราจะสามารถทำยังไงได้บ้าง แล้วก็เป็นลักษณะของการที่เราอาจจะเข้าไปคุยกับเขาเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าต้องดูนะ ถ้าคุยเยอะเกินไปมันจะน่ารำคาญนะคะ หลายๆคนไม่ชอบที่แบบว่าการที่แบบอีกฝ่ายหนึ่งเข้าหาเยอะเกินไป แล้วก็ให้พื้นที่ส่วนตัวเขาบ้างนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ลองดูระยะที่เหมาะสมรักษา balance นะคะ รักษา balance นะคะ ก็เป็นเพื่อนๆกันไปก่อน อาจจะมีการคุยเยอะขึ้นโดยที่เราเป็นฝ่ายเริ่มต้นก็ได้ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นคำทำนายของกองน้องหมีนะคะ ก็ยังไงถ้าใครไม่อยากพลาดการอัปโหลดใหม่ๆนะคะ ก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Trixie Oracle ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ มาถึงกองที่สามแล้วนะคะ หรือว่าใครที่เลือกน้องตุ๊กตาหมีสีชมพูเข้มนะคะ ใครที่เลือกน้องตุ๊กตาหมีสีชมพูเข้มก็มาดูกันนะคะ ว่าผลการทำนายจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าช่วงนี้มีใครแอบชอบเราหรือเปล่ามาดูกันนะคะ ช่วงนี้มีใครแอบชอบเราหรือเปล่า Queen Bee ไพ่ออกมาดีนะ House of Flowers ขอขยับนิดนึงนะจ๊ะ No Rain Today White Rose of Hope To the Moon and Back Change of Seasons โอเคนะคะ ช่วงนี้มีคนชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ช่วงนี้มีคนชอบคุณมากกว่าหนึ่งคน ไพ่ที่บอกว่ามากกว่าหนึ่งคนเนี่ยขึ้นมาสองใบนะคะ ไพ่ที่ขึ้นบอกว่าลักษณะคุณที่ชอบชอบมากกว่าหนึ่งคนขึ้นมาสองใบดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เยอะนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างแบบมากกว่าหนึ่งคน แล้วก็คุณก็แบบอยู่ตรงกลาง โดยที่ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรก็มีคนมาชอบแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของแบบมีคนเข้ามาชอบแล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีคนที่แบบว่าเข้ามาแอบดูคุณนะคะ แล้วก็มีความปรารถนาดีให้กับคุณ แล้วก็อยากเข้าหาคุณมากกว่าเดิมด้วยนะคะ ก็มีการอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มีการอยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากขึ้น แล้วก็อยาก ใกล้ชิดกับคุณมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากๆเลย โอเค เรามาดูกันบ้างว่าลักษณะของคนที่ชอบเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ลักษณะของคนที่ชอบเราเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน Flow Freedom Heal Indie Far Joy เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้สองอันนะคะ โอเค เรามาดูอันแรกกันก่อนนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เป็นความแบบรักอิสระนะคะ รักอิสระแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างอินดี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นสายฮีลอ่ะ เป็นคนที่ทำให้คนอื่นสบายใจ เป็นคนที่มอบความสบายใจให้คนอื่นนะคะ ก็จะเป็นคนที่มักจะทำให้คนอื่นแบบหายจากความเครียดแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ น่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลนะคะ อาจจะต้องแบบอยู่ไกลกันเลยอะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณอยู่กรุงเทพเขาอาจจะอยู่ภูเก็ตนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบคุณจากทางออนไลน์อะนะคะ อาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นสายฮีล รักอิสระ อินดี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบชอบเห็นคนอื่นมีความสุข เป็นสายฮีล แล้วก็แบบชอบให้กำลังใจคนอื่น ทำให้คนอื่นรู้สึกดีอยู่เสมอๆ นี่คือคนที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าจะเปิดให้สองคนแค่นั้นนะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามีกี่คน แต่ว่ามากกว่าหนึ่งคนก็เลยจะเปิดให้เพิ่มนะคะ โอเค มาดูกัน Hope Romantic Observe Bright Shy Secrets โอเค คนอีกคนนึงเนี่ย เป็นคนที่โรแมนติก และเขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ด้วย เขาอยากแบบให้คุณกับเขามีแบบความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อยากพัฒนาความสัมพันธ์ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ขี้อายนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ขี้อาย แล้วก็ไม่พร้อมที่จะบอกคุณ ยังไม่พร้อมที่จะบอกคุณนะคะ ว่าเขาชอบคุณนะคะ ยังอยากเก็บไว้เป็นความลับอยู่นะคะ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่โรแมนติก แล้วก็เป็นคนที่หวังดีกับคนอื่น เป็นคนที่มีพลังงานดีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าค่อนข้างเป็นชาวแบบชาวแอบส่องอะนะคะ เป็นคนที่แอบมองมากกว่านะคะ ในเคสนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเค ทีนี้นะคะ มันมีสองลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะดูให้แยกนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องสับให้เพิ่ม เพราะว่ามันมีสองคนเนาะ กรณีนี้เดี๋ยวดูหน้างานแก้ปัญหาหน้างานไป ดูคนแรกก่อน Zodiac Leo ราศีสิงห์นะจ๊ะ ราศีลัคนา ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ได้หมดเลยนะคะ Gemini ราศีเมถุนนะคะ อันนี้ของคนข้างบนนะ Libra นะคะ ราศีตุลอะ เดี๋ยวลืมแน่เลย วาง วางยังไงดี อ่ะเดี๋ยวสรุปใหม่ คนแรกนะคะ คือคนที่เป็นอินดี้อาจจะอยู่ไกลนะคะ เป็นสาย heal นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเห็นคนอื่นมีความสุขนะคะ ก็จะเป็นตุลเมถุน หรือว่าราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ส่วนคนข้างล่างเนี่ยนะคะ คนข้างล่างนี้จะเป็นคนที่ขี้อายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่ เป็นคนที่ขี้อายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าเขาเป็นคนลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์หรืออะไรที่ไหนบ้าง Scorpio ราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิก Capricorn ราศีมังกรนะคะ แล้วก็คนธาตุไฟอาจจะเป็นไปได้ทั้งราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะ โอเคนะคะ มาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรกับเรานะคะ อันนี้อาจจะต้องดูสองอันเหมือนกันนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับเราคนข้างบนก่อนนะ I still can't believe that I was lucky enough to meet you นะคะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันโชคดีแค่ไหนที่ได้เจอกับคุณ อ่า นะคะ แล้วก็ I wish all I wish it's all a dream นะคะ ฉันหวังว่าทั้งหมดมันจะเป็นเพียงแค่ความฝันนะคะ โอเคนะคะ มาดูอันข้างล่างกันบ้าง Look straight into my eyes and feel the things I'm hiding inside. ลองมองเข้าไปในตาฉันสิแล้วลองรู้สึกกับสิ่งที่ฉันซ่อนไว้อยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ แล้วก็ You are always on my mind คุณอยู่ในความคิดฉันตลอดเวลาเลยนะ นี่เป็นของคนข้างล่างนะคะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ โอเคค่ะ ถ้า โอ้ยน้องหมีตก <laughs> น้องหมีตกขอบนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าใครนะคะไม่อยากพลาดการอัปเดตเวลามีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆ สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องช่อง Trixie Oracle ด้วยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงกองที่สี่กันแล้วนะคะ หรือว่าใครที่เลือกน้องตุ๊กตาหมีสีเงินนะคะ โอเค เราจะมาดูกันว่าช่วงนี้มีใครชอบเราบ้างหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้มีใครแอบชอบเราบ้างไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ Transformation Touch the sky Treasure Memories Red Garden My home is my castle The gift The gift นะคะ ถ้าถามว่ามีใครชอบเราไหม มีนะคะ มี แต่ว่าทายว่าน่าจะเป็นคนเก่า นะคะ น่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนที่แบบว่าเราแบบมีการเปลี่ยนแปลงสถานะกันแล้วอะนะคะ น่าจะเป็นลักษณะนี้มากกว่านะคะ แล้วก็เขาก็ยังมีเรื่องของความทรงจำดีๆ คือเขาก็ยังรักเราอยู่นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เขาก็รู้สึกว่าเราเป็นเหมือนแบบคนที่แบบว่าเป็นคนที่ดีกับเขา แล้วเขาก็แบบอยากให้แบบความสัมพันธ์มันดี ถึงแม้ว่าจะห่างกันไปแล้ว เขาก็ยังมีความหวังว่าเออเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนสถานะกลับไปเป็นเหมือนเดิม แล้วก็เราเป็นเหมือนคนที่ดีสำหรับเขา แล้วเขาก็รู้แล้วว่าเราสำคัญมากขนาดไหนนะคะ น่าจะเป็นคนเก่านะคะ น่าจะเป็นคนเก่านะคะ โอเค เรามาดูกันต่อว่าลักษณะของคนที่แอบชอบเรานะคะ ลักษณะของคนที่แอบชอบเราเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน Fragile Nap Community Beauty Within Lively แล้วก็ Fermata น่าจะเป็นคนที่มีความเปราะบางทางด้าน ทางอารมณ์นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความเปราะบางทางด้านอารมณ์หรือเรียกได้ว่า sensitive นะคะ เป็นคนที่รักเด็ก เป็นคนที่แบบว่ามีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่จริงใจ แล้วก็สามารถเข้าสังคมได้ไหม สามารถเข้าสังคมได้ แต่ว่าอาจจะเป็นเฉพาะคนที่แบบไว้ใจ อาจจะเป็นเฉพาะเพื่อนในกลุ่มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามีพื้นที่ส่วนตัวแหละคนคนนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีความเป็นไปได้บ้างไหมว่าลัคนาลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ ของชาว ราศีหรือลัคนาราศีไหนนะคะ ว่าจะเป็นที่อยู่ในลักษณะที่เป็นคนประมาณนี้นะคะ คนที่ลักษณะประมาณนี้ ราศีกุมนะคะ ราศีมีน แล้วก็คนธาตุลมนะคะ อาจจะเป็นราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุนก็ได้นะคะ มีแนวโน้มว่าจะเป็นว่าจะเป็นกลุ่มนะคะ เพราะมีอันนี้ซ้ำขึ้นมานะคะ ยังไงก็ลองดู เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เขาอยากบอกเรากันบ้างนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกเรากันบ้างว่า สิ่งที่เขาอยากบอกเรามันมีอะไรบ้าง It's not really easy without you ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เออ ไม่ใช่ เขา เมื่อกี้มันของอันนั้นนะคะ It's not easy It's not really easy without you หมายถึงว่ามันไม่ง่ายเลยโดยปราศจากคุณนะคะ I love you to the moon and back ฉันรักคุณมากเลยนะ To the moon and back หมายถึงจากนี่ไปถึงพระจันทร์แล้วจากพระจันทร์กลับมานะคะ ซึ่งไกลมากหมายถึงว่าเขารักคุณมากนั่นเองนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเราก็นั่นก็หมายความว่าอาจจะเป็นลักษณะของแบบคนที่ คนที่แบบว่ายังรักเราอยู่นั่นเองนะคะ น่าจะเป็นลักษณะของคนที่ยังรักเราอยู่นะคะ เมื่อกี้ลืมบอกนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ยังไม่เคยมีแฟนนะคะ ถ้าสมมติน้องๆมาดูเนี่ยนะคะ ไพ่มันขอเปิดไพ่ทับนิดนึงนะคะ ไพ่มันขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ ไพ่มันขึ้นมาลักษณะนี้อันเดิม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง แล้วก็อันนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกอะไรมากๆกับน้องก็ได้นะคะ อาจจะแบบเป็นคนที่แอบคิดถึงตลอดเวลานะคะ คนคนนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเวลาพูดคุยแล้วก็แบบเหมือนเอาไปเพ้อฝันน่ะนะคะ เป็นคนที่อยากเปลี่ยนสถานะ แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าน้องเป็นของขวัญ แต่เป็นคนที่ทำเป็นเหมือนไม่ชอบเรานะคะ ถ้าเป็นคนที่ยังไม่มีแฟนนะ จะเป็นคนที่ทำเป็นเหมือนไม่ชอบเราเนี่ย เห็นไหม มีความรู้สึกมากมาย แต่ว่าทำเป็นเหมือนไม่ชอบนะคะ มีแบบความรู้สึกมากมายแต่ทำเป็นเหมือนไม่ชอบ อันนี้ก็แบบอยู่ใกล้แค่นี้แต่ทำเป็นมองไม่เห็นกัน เนี่ยเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย แต่ว่าก็ทำเป็นเหมือนแบบเออไม่ชอบอะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ ถ้าสมมติว่าใครไม่อยากพลาดการอัปเดต เวลามีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ก็สามารถกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ได้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Trixie Oracle ด้วยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ